สวัสดีท่านผู้เจริญทุกท่านนะฮะสำหรับ โอ เอส Update วันนี้ผมมีข่าวคราวของอนิเมะเรื่องหนึ่งมาฝากกันนะฮะเป็นข่าวที่น่าสนใจน่าติดตามสุดๆนะครับผมหากใครที่เป็นสายเมะในช่วงนี้นะครับโดยเฉพาะเหล่า Man of Culture ทั้งหลายนะฮะก็อาจจะได้เห็นภาพของสาวน้อยที่กำลังทำท่าหกสูงด้วยแขนข้างเดียวนะครับที่อยู่ดีๆก็มีตัวละครนะครับไม่ว่าจะอนิเมะเรื่องอื่นนะฮะหรือว่าจากนั่นนู่นนี่นะครับมาทำในท่าทางเดียวกันเต็มไปหมดครับซึ่งต้นเรื่องนี้นะฮะมาจากอนิเมะเรื่อง Lycoris Recoil นะครับกับสาวน้อยที่มีชื่อว่าจิซาโตะนั่นเองครับสำหรับเรื่องราวของ Lycoris Recoil นั้นนะครับจะว่าด้วยเรื่องชีวิตประจำวันของสองสาวนะฮะที่ไม่ใช่คนธรรมดานะครับพวกเธอเนี่ยอยู่ในร้านคาเฟ่ชื่อริโกริโกร้านกาแฟนะครับหรือว่าคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นนะฮะในย่านใจกลางเมืองเก่าของทางโตเกียวนะครับเป็นคาเฟ่ที่มีอาหารให้สั่งหลากหลายนะครับตั้งแต่กาแฟยันของหวานนะครับและที่สำคัญคืออาจจะมีอะไรพิเศษนะครับเช่นคำแนะนำเกี่ยวกับความรักนะฮะการช่วยเหลือเหล่าเด็กๆนะครับแล้วก็อื่นๆอีกมากมายรวมไปถึงงานอะไรอีกหลายๆอย่างครับที่มนุษย์ปุถุชนทั่วไปแบบเราๆเนี่ยไม่สามารถทำได้ร้านนี้ก็รับทำรับจ้างให้นะครับโดยเนื้อหาหลักๆของอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยก็จะโฟกัสนะครับไปที่ภารกิจของสองตัวละครหลักนะครับก็มีนามว่าจิซาโตะนิชิคิกิและอิโนอุเอะทาคินะครับมาที่คนแรกก่อนนะครับจิซาโตะนิชิคิกินะครับเด็กสาวซึ่งเป็นไลโคลิสที่เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับเธอเป็นคนที่มีนิสัยร่าเริงนะครับค่อนข้างที่จะเป็นกันเองนะครับแล้วก็บริการลูกค้าด้วยรอยยิ้มนะฮะคอยจัดการเรื่องราวต่างๆนั่นนู่นนี่นะครับภายในร้านนะครับแล้วก็แน่นอนว่ารวมไปถึงปัญหาพิเศษนะครับที่ทางลูกค้าเนี่ยร้องขอมาด้วยนะครับเธอนี่ต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับอย่างกับจอห์นวิกเลยนะครับอีกหนึ่งคนนะครับก็คืออิโนอุเอะทาคินะนะฮะก็เหมือนกันครับเธอเป็นไลโคลิสที่เพิ่งถูกย้ายมาใหม่นะครับเป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังกับการทำงานต่างๆนะครับบุคลิกเนี่ยจะค่อนข้างตรงกันข้ามกับจิซาโตะนะฮะก็คือจะเงียบขรึมกว่าอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับผมก็ดูเผินๆนะฮะอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นตัวละครที่ดูหยิ่งหรืออะไรแบบนี้เป็นต้นนะฮะแต่เอาจริงๆก็ไม่ต้องไปสนใจเรื่องราวอะไรพวกนี้หรอกครับแค่ให้รู้ไว้เฉยๆนะฮะว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงนะครับผมก็มาเข้าเรื่องของข่าวนี้กันนะฮะไอฉากที่ว่าเนี่ยครับมันเกิดขึ้นในอนิเมะตอนที่แปดครับซึ่งสาวน้อยจิซาโตะเนี่ยได้ถูกบอกให้ทำท่าหกสูงนะครับเธอก็เลยทำครับแต่ว่าก็ต้องทำด้วยมือเดียวนะครับเพราะว่าอีกมือหนึ่งต้องปิดกระโปรงเอาไว้นะครับผมและด้วยฉากที่ค่อนข้างแปลกนี้เองครับก็เลยทำให้เหล่านักวาดครับเกิดสนใจแล้วก็สร้าง meme ขึ้นมาด้วยการวาดตัวละครอื่นๆในท่าเดียวกันนี้ฮะมากมายจนเกิดเป็น แฮชแท็ก lycoris challenge กันเลยทีเดียวนะฮะก็อ่านี่ฮะดูครับผลงานต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับนั่นนู่นนี่นะฮะหลายๆคนก็สร้างสรรค์ผลงานกันออกมา นะครับอย่างที่เห็นอยู่นี่นั่นเองนะครับในบางครั้งครับ challenge อะไรแบบนี้ก็อาจจะมีคนจริงๆเข้ามาร่วมแจมด้วยนะครับผมก็นะฮะนี่แบบคนจริงก็มีนะครับแต่ด้วยความยากเกินไปในการหกสูงแขนเดียวนะฮะก็อาจจะมีให้เห็นไม่เยอะเท่าไหร่นักนะครับแต่ก็ไม่ใช่ไม่มีซะทีเดียวนะครับเพราะว่านี่นะฮะก็มีคนทำตามมาบ้างแล้วก็ถือเป็นอีกหนึ่ง meme สนุกๆนะครับที่เพิ่งเริ่มได้ไม่นานใครที่ไม่ได้ทันนะครับหรือว่าอะไรยังไงก็วันนี้ถือว่ามาอธิบายให้เข้าใจถึงที่มาที่ไปกันแล้วก็ไปตามกันต่อได้นะครับหรือว่าใครที่มีความสามารถในการวาดรูปก็เข้าไปร่วมสนุกทำผลงานได้นะครับทาง hashtag lycoris challenge อย่างที่บอกนะฮะก่อนจากกันครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆจากพวกเรา Online Station ครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ